วันนี้ต่อระบบน้ำใหม่เข้ามาแปลงเตาชิดเป็น PVC สีฟ้าจากปกติเป็น PE สีดำ ประมาณ6เสา นี่ก็ทำสเต็ปไว้ เดี๋ยวตรงนั้นค่อยจัด วันนี้คือมอมมาก <laughs> เปียกไปหมดแล้ว นี่ทางเดิน อันนี้ทางขนส่ง ลื่น อันนั้นแม่ลื่น อันนี้ทางเดิน เตาชีด แสงเมื่อกี้แสงสวยแบบวิบวับวิบวับ อันนั้น3หัว อันนี้แรงไฟฟ้า บอกว่าโซล่าพระอาทิตย์โดนต้นไม้บังละ เดี๋ยว เท่าที่ดูจากพลังงานมันก็ โอเค 3หัว รุนแรงเลย <laughs> ฟุ่มเฟือย ปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ ก็จากต้นไม้เล็กๆ แต่ก่อนมันจะเป็นสเปรย์หมอกตามพื้นอะ สเปรย์แบบไม่ใช่สเปรย์หมอก เป็นแบบ หัวสีฟ้าๆเล็กๆอะ นี่ยางรถยนต์ เปลี่ยนคันนี้เปลี่ยนมารอบที่4แล้วมั้ง นั้นกิ่ง เวลาบางทีปลูกต้นไม้ไม่ได้ยินโซนในบ้าน เดี๋ยวมาดูหม่อนกัน หม่อนจากที่วันนั้นกับหลุนๆประมาณ2อาทิตย์มั้ง เริ่มแตกแล้วนน เริ่มแตกแล้วน้องหม่อน อันนี้ผักเชียงดา เชียงดา เชียงดา แล้ว ตอนนี้ประมาณ น่าจะ4โมง 5โมง 5โมงนะ เดี๋ยวต้องตัดแต่งใหญ่ เดี๋ยวเอาอิฐบล็อกไปทำสเต็ป นี่เขาเริ่มแตกแล้วนะ ก็คือตัด ถ้าใครไปดูวิดีโอเก่าๆ คือมันจะแบบโดมแล้วมันอึมครึมไปหมดเลย แล้วเราเก็บไม่ทันนะคะ แล้วก็ไม่ได้เปิดสวนสักทีมัน หลายอย่างไหนจะโควิดไหนจะงานประจำ งานเสริมอีก ลงทุนอีกนะ อบรมเพื่อนฝูงหลายกลุ่มเหลือเกิน นะคะ ถามว่าโทรมาน้องที่แบบว่าอยู่วงในใกล้ๆสวนอะโทรมาขอนั่นขอนี่เพื่อนแม่อะไรอย่างเงี้ย สมัยเรียนนี่นู่นนั่น เพื่อนเราก็ส่งสั่งของกัน เห็นไหม อันนี้หม่อน อันนี้เผือก นี่มะม่วงน้ำดอกไม้ เห็นไหมพระอาทิตย์กำลัง อันนี้ขมิ้น ขมิ้นขาวแล้วก็แดง เอ้ยไม่ใช่เขาเรียกอะไรขมิ้นชัน อันนั้นชงโคหน้าสวนนู่น อีกเฟสหนึ่งเดี๋ยวแม่ว่าจะ ปีนี้จะลองบูมแบบบำรุงส้ม เพราะว่าลองทำน้ำส้มกินแล้วคือมัน อัตราส่วน3คือน้ำส้มอ่ะ3ลิตรใช่ปะน้ำตาล2ก็คือยังรู้สึกว่าอร่อยไม่ใช่ความรู้สึกส่วนตัวคือแบบทำไปลงทานแล้วบอกเฮ้ยขนาดเนี้ยมันอร่อยซึ่งความรู้สึกเราแบบเฮ้ยแล้วเราไปกินแบบเจือจางแบบแบรนด์ต่างๆใน ห้างร้านดังๆที่พวกเรารู้จักเห็นไหมส้มเขาก็เริ่มออกดอกละ บาบาบา ท่ออันนั้นเสาวรสจะกินต้นหม่อนแล้ว ก็คือ อันนั้นที่ไม่ดัดคือเราจะเอาทิ้งละ ฟึบ ก็ไม่มีเวลาขายอีก <laughs> ถามว่ามีเวลามีแต่คือ เนาะ ก็สะดวกใครสะดวกมันใครว่างก็แวะมาโทรมาแล้วก็ คือตัดขายแหละแต่คือแถมอ่ะก็เหมือนได้ฟรีอ่ะเหมือนแบบเพื่อนๆมาเที่ยวสวนก็จะแบบได้ของฟรีกลับบ้านไปส่วนจะเลี้ยงรอดไม่รอดก็อีกอันนึงก็ รอกินกับเราแล้วกันนี้ดอกส้มอันนั้นก็ อะไรสักอย่างอันผลส้มคือมันออกทั้งปีนะส้มอ่ะเห็นไหม คือเขาก็จะแตกช่อดอกทั้งปี อุ้ยโฟกัสจิโร่ แสงไม่ได้ไม่อยากโฟกัสเรื่องของเขาพอเห็นไหมออกดอกดอกส้ม สีขาวนะเกสรสีทองสีเหลืองๆ อันนี้สาวรส นะคะ สาวรสสีเหลือง ไม่ได้เป็นสีม่วงอ่ะสีม่วงรู้สึกจะเป็นเครือหลังบ้านอันนี้คือ เหมือนนกกินแล้วมันก็เกิดแล้วมันก็เป็นช่วงแบบว่าฝนตกดี เราก็ไม่ได้อะไรมากมายเห็นไหมฉันก็ได้มาเก็บสวรส โอเค ส่วนข้างหลังก็โอเคน้ำก็เยอะ เนาะเห็นไหม สวรส ทำไมมืดจัง อันนี้เขาเรียกว่าน่ะ อันนี้ดาราสีขาวเหมือนจะตายไป2กอปะ คือหญ้ามันรกมากอะคนงานบ่นเลย ทำไมปล่อยให้รกขนาดนี้ อันนี้อีกเฟสหนึ่งค่ะนี่โดมใหญ่ที่แบบถ่ายบ่อยๆมิวสิกนี่นู่นนั่นนี่ ก็ต้องสาสางเหมือนกันเพราะว่าเพิ่งเคลียร์ท่อซ่อมท่อเห็นไหมคือแบบ พังไปหลายจุดอะท่อ แม่บอกใช้ดันไม่ต้องมาต่ออย่างนี้ดันดันมันก็ไม่เปลืองข้อต่อ ก็ค่อยๆเรียนรู้ไป ก็คือจุดแต่ละท่อมันจะไม่เท่ากันไม่ต้องเก็บเศษท่อเศษท่อ ก็จะแรงๆฝั่งนี้จะแรงๆเพราะ ยังไม่ได้ตัดลง เนาะถ้าใครตามตั้งแต่แบบเป็นสวนกุหลาบจนเป็นสวนหม่อน จากโล่งๆเป็นรกผึบ <laughs> ก็ไม่รกอ่ะแบบคนที่ชอบป่าก็บอกว่า <laughs> ร่มรื่น <laughs> เข้าข้างตัวเองว่ะ ร่มรื่นงี้ มีหม่อนนะมีลูกอยู่โซนนู้นอะเก็บกินไปละ ก็คือมันมีอะเริ่มหวานแล้วเข้าฤดูกาลเขา นี่ชาวโย เราไม่มีวิชีจากส้มเราก็มีชาวโรส ก็ขอบคุณธรรมชาติที่รังสรรค์นะคะ ก็ถือว่าเป็น comfort zone safe zone safe house เนาะเวลาเกิดวิกฤต โควิดเอยอะไรเอยเราไม่รู้ว่า ปรมาณูนิวเคลียร์หรือเขาจะคิด ล้างเผ่าพันธุ์ <laughs> อะไรกันอย่างเงี้ยเพราะว่าประชากรโลกก็ยอมรับว่าเยอะแล้วก็ส่วนอาหารอย่างเงี้ยความมั่นคงทางด้านอาหาร หรือหลายๆข้อที่ มนุษยชาติพยายามแบบ ให้มันสมดุลแต่ก็ยังมีหลายๆคนก็อย่างว่าเนาะคนเราเติบโตมาไม่เหมือนกันก็จะ รักษาสมดุลในแบบของตัวเองนั่นแหละ ให้อารยธรรมของตัวเองคงอยู่ไปอันนี้ด้านหลัง สีแดงแล้วเดี๋ยวก็จะมีสีขาวน่าจะปีหน้า เริ่ม ละ โอเค เราจะจบด้วยอะไรดีมา ก็ต้องเคลียร์นี่ก็สีขาวนะคะ จริงมันพอส่งแหละแต่คือแบบขุดไหนจะล้างไหนจะตากแล้วไหนจะงานจุกจิกอีกก็เลยไม่มีเวลา เนาะ อันนี้ตะลิงปิง ตะลิงปริง แตกช่อแล้ว ตะลิง ปริงนางก็ เอาที่นางอยากจะโฟกัสแล้วกัน โอเค ในตอนนี้เดี๋ยวเก็บเศษไม้นะคะไว้ เป็นเชื้อเพลิงไล่ยุงเนาะบางทีก็ไม่อยากจุดแหละแต่คือ ก็ต้องเข้าใจว่ามันเป็นการกำจัดที่หลายๆคนบอกสวนดูไม่เรียบร้อยอย่างเงี้ยคือเราไปหลายๆที่อุ้ยมุมนี้สวย เนาะ ก็ถ้าเราจะกองเศษไม้ทำปุ๋ยหมักก็ โอ้ย ต้องลองมาทำแล้วจะเข้าใจว่าบางทีมันก็ช่วยไล่แมลงนะเวลาเรา เหมือนน้ำส้มควันไม้อย่างเงี้ยควันไม้ที่เราจุดเผาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นั่นแหละ อย่างน้อยๆก็ช่วยไล่แมลงก็คือแบบกลิ่นใบไม้ก็จะเกาะอย่างเงี้ยผีเสื้อก็จะแบบเหม็นเหม็นหมีวางไข่แล้วอะไรอย่างงี้ โอเค 9 นาที บ๊ายบาย มี ลูกแล้วนะ พอกินแล้วแหละ